สวัสดีครับส่งวันล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับที่รอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะครับ 10HL นะเป็นรอกหมุนซ้ายนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยครับสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีมากนะครับรอกหมุนเนียนดีนะครับแต่ว่าคำในจุดนะครับจุดได้ตัวแขนมือหมุนนะครับตัว knob หมุนเลื่อนดีนะครับตรงจุดนี้เป็นลูกปืนแท้นะครับสำหรับลูกปืนประคอง knob นะครับจุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับตัวเกลียวเสาปรับเบรกได้ปกติดีนะครับส่วนตัวลูกปืนประคองเสาลูกล่างลูกบนก็สมบูรณ์ดีนะเป็นลูกปืนแท้เช่นกันนะครับตัวเสามีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ส่วนตัวระบบเบรกตัวนี้เวลาปลาดึงออกมีเสียงสัญญาณนะครับดังปกติดีนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับเบรกไหลเนียนดีใส่จระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับเบรกค่อนข้างหนักนะครับสำหรับตัวระบบเบรกรุ่นนี้นะครับ จุดต่อมาระบบกันตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับตัวนี้มี2ระบบเป็นระบบของล้อจอกช่วย safety ระบบลูกปืน one way นะครับช่วยระบบกันตีกลับนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับมีสึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมีตัวน้ำเค็มเริ่มกัดหน่อยนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์ดีนะครับหมุนเนียนเลยนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองขับทั้งเฟือง pinion เฟืองไดนะครับตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของ Daiwa นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในชุดยกตัวเตะนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดขยับครับ ส่วนตัวลูกปืนประคองหัวเฟือง pinion นะครับเป็นลูกปืนแม็กซิลนะครับเติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนอะไหล่ภายในก็สมบูรณ์ดีแต่ผมก็รูปให้ดูนะครับ ลูกปืนประคองแกน spool ก็ไหลลื่นดีนะครับหมุนเงียบเลยนะครับสำหรับลูกปืนประคองแกนครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ